สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนำสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะ ทั้งฮานอยและลาวพัฒนานะครับรวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆนะครับ พบกันวันนี้รอบของวันที่ 27 มกราคม 2565 นะครับ วันพฤหัสนะครับ มาดูว่าหวยวันพฤหัสจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะเสียงยัง ไม่ค่อยดีนะฮะ เป็นภูมิแพ้นะฮะอากาศเย็นช่วงนี้นะครับ ยังไงก็ ขออภัยนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องซุ้มเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก่อนจะพบแนวทางครับ เรามาสรุปแนวทางของวันที่ 26 กันครับ ทั้งฮานอย 4นอย แล้วก็ลาวพัฒนาจะเห็นจะปังกันยังไงนะครับ เฉพาะกิจบนมา 196 นะครับ ล่างมา 23 นะครับ สายรูดสายตรงนะครับ เด่นมาครบนะครับ 96 ตรงๆเลยนะครับ ส่วนในตารางก็นอกตารางก็มาตัวกลับเนาะ 969 2 3 มาตัวตรงตัวเน้นตัวชอบนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมา 701 นะครับ ล่างมา 91 แม่ 91 เพิ่งถอดออกไปวางเนาะ ไม่น่าลุ้นเลย เสียใจไปนิดหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ มันก็มีเข้าไม่หลุดเนาะ01 ก็มาตัวตรงตัวชอบตัวเน้นให้เนาะ นะครับ พิเศษก็ เข้าบนนะครับเฉพาะกิจก็บนล่าง2เลขเนาะ ถัดมาเป็นทางรัฐบาลหรือเรียกว่าฮานอยปกตินะครับ บนมา 409 นะครับล่างมา 25 25 ก็มาตัวเน้นนะครับ 25 ตรงๆนอกตารางเนาะ9009 มาตัวกลับตัวเน้นตัวชอบด้วยนะครับ ฮานอยปกติก็2เด้งครับบนล่างนะครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย VIP นะฮะบนมา 778 นะครับ ล่างมา 08 เห็นไหมฮะ 08 มาทุกวันเลยวันเว้นวันนะฮะ ถ้าจับเลข ในส่วนเลขรอบนะครับจับได้นะครับ แต่ไม่ได้วาง 08 เนาะเพราะว่าเอามาวางเลขรอบแล้ว ก็ 08 หลุดไปครับ 78 ก็ มาตัวกลับครับ 8778 นะครับ แอดให้ 3 ตัว 668 มา 778หลุดไปนะครับ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะฮะ หวยก็มีเข้ามีออกเนาะยังไงก็ ฝากนิดหนึ่งนะครับ ส่วน VIP ล่าเด่นก็มาเด่น0เนาะ VIP เด่น0ก็มา 08 อยู่นะครับแต่ไม่ได้ลง 08 ให้เนาะ สายรูดสายวิ่งก็ชื่นชอบ 8 ก็น่าจะไม่พลาดนะครับ ปิดท้ายด้วยลาว VIP ครับผม2ทุ่มสาวฝั่งโขงครับ ลาว VIP มา 5831 นะครับ ล่าง 58 นะครับแน่ ให้ 68 มา 58 งงเงือดหลาย ส่วนในตารางลาวนะครับ 8558 มาตัวชื่อตัวชอบตัวเน้น แล้วก็ 13 ก็มาตัวตรงๆ เอ้ย 1331 ก็มาตัวกลับตัวเน้นตัวชอบเนาะ ก็เฮงก็ปังก็แสดงความยินดีกับ FC เนาะที่เฮงที่ปังสำหรับ ฮานอยก็ดีนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาก็ดีเนาะ ไม่เป็นไรลาวเดี๋ยวแก้มือใหม่นะครับ แก้จนแผ่นปังเลยแหละอ่ะแก้ให้ได้3ตัวเลยแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะขอบคุณ เอ้ยขอบคุณว่า อ่ะก็แสดงความยินดีกับ FC ที่เฮงที่ปังแล้วกันนะครับ ไปดูแนวทางนะครับสำหรับ ในรอบของวันที่ 27 นะครับ วันที่ 27 เป็นหวยวันพฤหัสนะครับ อย่าลืมนะฮะเลขสูตร ลงให้นะครับจับวินจับได้2ตัว3ตัววินได้หมดนะฮะ เด่นเบิ้ล99 44 66นะครับลองดู ส่วนเด่นรอบก็ให้ตามนี้นะฮะ ชื่นชอบก็จับคู่หรือจับวินควายได้เลย2ตัว3ตัวนะครับ ตัวที่มีแนวโน้มจะเข้าตาม ที่แอดจับเลขไหลให้นะครับชื่นชอบก็ติ๊กให้ นะครับยังไงก็ลองดูอาจจะเยอะไปหน่อยก็อยู่ที่ดุลพินิจหยิบจับใช้งานตามรอบนะครับ สำหรับ สาวกไทยนะครับ สาวกไทยก็ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์เดี๋ยวแอดจะให้แนวทางนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็น วันศุกร์นะวันศุกร์แอดจะให้แนวทางชุดแรกไปนะครับ สำหรับสาวกไทยก็เตรียมเฮได้เลยนะครับเพราะว่า ยังไงต้องมาอีกรอบนี้นะต้องปังอีกนะครับ อย่าลืมนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นำไปใช้ได้ทุกรอบหวยนะฮะทุกๆรอบหวยในวันนั้นนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นต่างๆเนาะ หรือว่าหวยรอบเช้าต่างๆก็นำไปใช้ได้เลยคำนวณให้เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ไปให้เด่นตามรอบเนาะเพราะมันเยอะเกินแอดก็ไม่หวานไม่ไหวจะทำให้นะครับ ก็เจาะฟันตัวตรงๆมาให้อย่างนี้แหละเลือกที่ตัวที่ใช่เลือกตัวที่ชอบไปวางได้เลยนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามใน YouTube นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ขอบคุณทุกๆคนเลย ที่อยู่ด้วยกันมานะครับเนาะ ยังไงก็ตามแต่พอดีเนาะ ก็ขอให้ FC มีสุขภาพแข็งแรงเนาะถูกหวยแล้วเงินทุกคนเนาะตรุษจีนกันสิมาแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ วอลไลค์ยาห่างครับสวัสดีครับมันหามันหมานปังปัง